สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมเปี๊ยะฟรุ๊งฟริ๊งกันนะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยคือเราเริ่มทำอะไรกันคะ เราต้องมีอะไรบ้างอุปกรณ์เราต้องใช้อะไรบ้าง
ใส่แป้ง
ใส่แป้งนะคะ วันนี้เราจะมีแป้งอะไรบ้าง มี2อย่าง
ใส่แป้งว่าวกับใส่แป้งบัวค่ะ
แป้ง พัดโบกวันนี้อันมาเดี๋ยวแม่ไปช่วยนะ
แป้งพัดโบ
อันดับแรกคือเราจะทำแป้งนอกก่อน แป้งนอกใช้แป้งนอกเนี่ยแม่ตวงมาให้แล้ว
แล้วแป้งนอกพอผสมแป้งนอกเสร็จก็
อันนี้แป้งนอกนะคะ
จะใช้แป้งนอกก่อนเทให้หมดเลย
ค่ะเท ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวเอาไว้แล้ว
ใช่ค่ะ ใส่แป้งนอกนะคะ ใส่เทไปเลยลูก ไม่ให้หกนะคะหกป่ะ ไงต่อ
ยังไม่หมดเลย
เนี่ย โอเคตอกไข่ใส่อันนี้ลูก
ตักไข่ใส่ในไหนนะ
นี่ใส่ในนี้ค่ะ จะรอดไหมตอกไข่
รอสิคะเพราะว่าเคยตอก นี่ค่ะ
ได้ไหม
ตอกได้มาอย่างสวย
สวยเลยเหรอ ไปทิ้งสิเอาเปิดไปทิ้ง ไหนเราจะเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้นะคะ
เพราะว่าต้องเช็ดมือ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ น้ำตาล
แม่น้ำตาล
100 กรัมนะคะ หนูยืนอยู่ตรงนี้สิ ยืนอยู่ตรงนี้เลย ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ นี่ใส่น้ำตาลลงไปเลย
แล้วก็คลุกให้เข้ากัน
ค่ะใช่คลุกอย่างนี้คลุกอย่างนี้จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
นี่เขาเรียกว่าฟุ้งฟิ้งเหรอเนี่ย
ฟุ้งฟิ้งไหมยังอันนี้ทำแป้งนอกก่อนนี่คนน้ำตาลให้เข้ากันอย่างนี้
อ๋อโอเคหนูคนเป็นแล้ว โอเคหนูคนเป็นแล้ว
ต่อไปใส่ไข่ค่ะใส่ไข่มา
ความรู้
เทไข่ลงมาเลย เทเลย เทน้ำมาลูกเทน้ำกับน้ำมันเทมาให้หมดเลยค่ะ
นี่นะ เทสองอันเลย
ใช่ ไว้เดี๋ยวให้หนูคน คนเลยแม่ช่วยนะคะคนเลยค่ะ
คนให้เข้ากันนะคะ
ใช่คนให้เป็น จับตัวเป็น
ก้อนๆ
ใช่ค่ะ คนเร็วๆนิดนึงลูกเนี่ยพลิกอย่างนี้ใช่รหัสให้หนูใช้
อันนี้เราไม่ได้ใช้เครื่องนะคะ
ปั้นเองไม่ใช้เครื่อง
แล้ว ก็ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อด้วย
เนี่ยใช่เนี่ยควักขึ้นมา
โอเค
ควักข้างล่างขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะคะควักขึ้นมาโอ้นะควักก่อนลูกนี่ไม่หมดแม่เทหมดเลย
อาจจะไม่ค่อยไหว
ค่ะ ควักให้หมดลูก หนูมาล้างมือแล้วใช่ไหมคะ
หนูก็คือหนูเช็ดมือแล้วค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ
ค่ะ
ให้มีสีเหลืองหรือว่าสี ให้เข้ากันติด
ค่ะ ได้ยังคะ มันเข้ากัน ล้างมือยัง
ยัง
อะไรยังไม่ล้างมือเหรอ
ใช่ครับ
เอาไปล้างรีบล้างแม่ช่วยตรงนี้ก่อนเนี่ยเราก็จะคลุกกันให้มันแบบว่าเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะเอามือลงไปขยำนวดเพิ่มเติม นะคะ คลุกไปคลุกมาอย่างนี้เลย นี่ แม่สอนให้ลินทำเขาบอกเขาอยากทำไง แม่ก็เลยจัดคลาสทำขนมเปี๊ยะฟรุ๊งฟริ๊งให้เลยนะคะ นี่ อ่ะนวดลูก
นวด
นวดเป็นไหม
ใช้มือนวด
ใช่ค่ะ
จริงเหรอใช้มือนวดมันสนุกดี
ไหวไหม
ก็ของจะติดมือแต่ก็เป็นอย่างนี้
อ่ะ นั่นแหละเราต้องนวดอย่างนั้นแหละ ไหวไหมคะ
นวด
อ่ะ นี่พักไว้ตรงนี้ก่อน
อิ๋ว
นั่นแหละใช่ นวดเลยค่ะเดี๋ยวแม่ให้ดูฝีมือของลินนวดเป็นไง
มันแต่งหน้ามาเลย
นวดนะคะพลิกข้างล่างขึ้นข้างบนพลิกข้างล่างขึ้นตรงกลางนั่นแหละ ถูกต้อง นวดนวดนวดเดี๋ยวเราจะนวดจนเข้ากันเลยนะ อ้าวทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะคะ
ทีนี้เราก็จะมาเทน้ำมันนะคะเพราะว่าใช้มือนวดเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะนี่อันนี้เราจะนวดให้ได้อย่างนี้เนาะให้มันพอแบบว่าเข้ากันนะคะ นี่นวดแม่มาคลึงอีกนิดนึงแม่ช่วยลินนวดก่อน
คลึงหนูคลึงเล่นนิดนึง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำแป้งชั้นใน
แป้งในค่ะ
อันนี้นวดนวดนวดเสร็จสักพักนะคะ
เหมือนกับเสื้อชั้นในอ่ะชั้นใน
จ้ะ
ไหนคะทั้งเลย
นวดนวดให้มันเข้ากันเข้ากันยัง แต่กี้นวดกันในกะละมังรู้สึกมันจะลำบากนิดนึงเนาะเรามานวดข้างนอก
ทำเป็นอะไรกันเนี่ย
ได้ไหมคะ เสร็จยัง แม่หาที่พักแป้ง อุปกรณ์แม่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ
ก็คือจะใส่แป้งลงไปในนี้แล้วก็จะ
ได้ไหม นี่พอได้ละ พอได้แล้วนะคะ เราก็จะปั้นกลมๆอย่างนี้ เห็นไหม
หนูขอปั้นเป็นกลมๆเองหนูปั้นค่อย
ปั้นเป็นกลมๆก่อน เราก็จะพักแป้งใส่นี้โยนมาเลย ชบ เราก็จะได้แป้งนอกแล้วต่อไปเรามาทำแป้งในกันค่ะ นี่
ทีนี้ก็ใช้
ใช่แป้งใน
แป้ง
เราใช้อันนี้ เราใช้แป้งนะแป้งอเนกประสงค์
หนูเทลงไปเลยนะคะ
ค่ะ
เทลงไปให้หมดเลยค่ะ
แล้วก็เท
หนูขอเป็นคนเทน้ำมันเอง
น้ำมัน เทให้หมดเลยค่ะ แล้วก็คนเอาพายคน ให้มันเข้ากันก่อน ไม่งั้นมันจะเหนอะมือมากๆเลย นะคะ คนเอาข้างล่างขึ้นข้างบน ตลบขึ้นข้างบน นี่ ควักข้างล่างเดี๋ยวกันนะ มาแม่ทำให้ดู เขี่ยข้างล่างขึ้นข้างบน ข้างล่างขึ้นข้างบนอย่างเงี้ย
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เอาขอบเข้าไปตรงกลาง ค่ะ
แม่อยากจะทำไม่เป็น
ได้ไหม
เคลียร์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 
เดี๋ยวสิเข้ากันอย่างมาแม่ช่วยนิดนึง
แม่ทำไมถึงเหมือนสีเหมือนกับกล้วย
อะไรคะ
เสียสีเหมือนกับกล้วย
เออเนาะเขาก็จะสังเกตสีเหมือนกล้วยไหม
แม่อันนี้แม่อัดอยู่แม่
คะ
อันนี้แม่อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่ค่ะ
อันนี้เราขอชิมหน่อยอันนี้มันยัง
เนี่ย ไม่ต้องทำอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแบบขูดข้างๆเอาแป้งนะคะ มันผสมกับตรงเนี่ยตรงกลาง
หนูก็รู้แต่หนูขุด
ใช่เด็กเขายังอ่านเดี๋ยวแม่เอามาให้หนูนวดเท่านี้
เฮ้ย เดี๋ยวแม่ลงด้วยเดี๋ยวหนูไปใส่สีด้วย
ใช่
เดี๋ยวจะ ใส่ไข่
วันนี้เราจะทำกี่สีคะเลน
วันนี้เราจะทำ3สีค่ะ
สีอะไรบ้างไหนดูซิ
ก็คือ สีแดงเดี๋ยวจะผสมกับสีขาวให้เป็นสีชมพูแล้วก็สีฟ้ากับสีม่วงค่ะ
อ๋อ สีแดง สีฟ้าแล้วก็สีม่วงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราได้แล้วเดี๋ยวก่อนนะ
สีไม่อย่างเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าสีอย่างกับกล้วยสุกอะค่ะ
เดี๋ยวแม่ตักขึ้นให้ อ่าฮะ นี่มันก็จะอย่างเงี้ยแป้งอะไรนะอันนี้เรียกแป้งอะไรแป้งนอกแป้งใน
ยืด แป้งในค่ะ
แป้งใน เดี๋ยวเราจะแบ่งออกมาเป็นสาม
ดีเลย 3 ก้อน
ก้อนเพื่อที่จะแบ่งเป็น3สีนะคะ เดี๋ยวดูซิ เราช่วยเอาพาย พยายามอะไรนะ ก็ได้อยู่นะ
มันติดอยู่นิดนึง
ใช่เราจะใช้มือเนี่ยแหละตอน
อาจจะใช้
ไม่เอาเดี๋ยวมันเป็นนี่หรอก นะคะ
ค่ะตี
เราแบ่งเป็นสามแล้วแม่แบ่งให้ไหมหนูจะหนูแบ่งเองไหม
หนูแบ่งเป็นค่ะหนูจะหั่น
แบ่งสักสามให้เท่ากันลองดูซิ
ให้เท่ากัน
แบ่งมาเป็น ใช่
ให้เป็นอย่างนี้
แบ่งออกมาเลย
แบ่งออกมาเลยให้เท่ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ตักออกมานี้ใช้นี้ช่วยตัก
ตา
ชึบนี่
ชิบ
แต่ถ้าให้ดีเราต้องชั่งกิโล ชั่งกิโลดีกว่า สัก เราแบ่ง3ให้เท่ากันเนาะในอัตราส่วนของเราก็จะประมาณได้300
โอ้ยมันติดเลย
มันต้องโกยดีๆมาแม่ช่วยนะคะ มันจะได้ประมาณ300เนี่ยใช้มือช่วยนี้ แล้วก็ใช้ก้อนละ100มันก็จะแน่นนะ ติดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งให้ครบ3ก่อน
เหนียวหนึ่ง
ขั้นตอนต่อไป มาใส่สีนี่สีแรกคือสีแดงวันนี้เราใช้สีแดงสตรอเบอรี่
กลิ่นสตรอเบอรี่
มันไม่ใช่กลิ่นสตรอเบอรี่สีแดงเขาเรียกว่าสีแดงสีสตรอเบอรี่นะคะประมาณ3หยด
1 2 3 3หยดแล้ว
แถมแม่แถมหยดหนึ่ง คลุกเลยค่ะ
หนูอยากจะใช้มือคลุกอะ
เราต้องใช้พายก่อนนิดนึงลูกเนี่ยให้มันช่วยเข้ากันก่อนนิดนึง นะ
คุณแม่รักใครจัง โอเคงั้นเดี๋ยวหนูเอาพวกจุดนี้มาดีกว่า
เอาแป้งไปแต้มลูกเอาแป้งไปแต้ม แป้งไปแต้มเขานะคะ
ดูเหมือนเลือด
เหมือนไหม
หนูขอเป็นคนคนหน่อย
ทำไมถึงไม่ให้ใช้มือรู้มาเพราะว่าเดี๋ยวมือหนูอะไปเลอะติดสีอื่นอ่ะใช้พายคนก่อนลูก
คนให้เข้ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนไม่ให้มีจุด
คนให้เข้ากัน เนี่ยมาให้ดูซิ คนคลุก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 ให้เข้ากันนะคะ
มันแน่นเกินนิดนึง
เราจะทำให้ครบทั้ง3สีเลย เดี๋ยวเป็นตาแม่ผสมให้ดูนะคะเนี่ยใช้พายเนี่ยค่ะคลุกอย่างเงี้ย ปั้นสีขึ้นมา บีบข้างล่างขึ้นข้างบนบ้างข้างบนนี่พายทุบๆๆให้มันเข้ากันก่อน
โอ้ย
นะคะนี่ บีบีบีทำไมสีมันจะได้แบบแตกเข้าไปในแป้งนะคะ
ตีถุงมือไปด้วย
หรือถ้าใครก็ถนัดถุงมือก็ใช้ถุงมือก็ได้ค่ะ
นี่ขนาด
เข้ายังไหนดูซิโชว์ เฟิร์บนี่สีม่วง
ชมพูหายไปไหน
สีชมพูหนูไปไหนอะคะนั่นน่ะแม่ใส่ไว้ในกระมังอะค่ะ พอเราได้แล้วเราก็พักนะคะ พักแป้งเอาไว้ ได้ยัง ไหนสีฟ้าหนูเป็นไงบ้าง
สีฟ้าก็อะไรอยู่
หรอ แม่พักก่อนพักแป้งไว้ก่อน พักไหนดีเอาฝากไว้ตรงนี้ด้วย อันนี้ นะคะ เราจะทำกินเองรอบนี้อร่อย ต่อไปสีฟ้าค่ะมา
สีฟ้าอยู่ที่หน่อยมาคนเองตรงนี้เป็นเครื่องรับดิน
ดูซิเย็นนี้เราจะเสร็จไหม สีฟ้าเย็นนี้เราจะเสร็จไหมคะ
ก็ต้องเสร็จแล้ว
อ่าฮะ
ใกล้เข้ากันแล้ว
เข้ากันยัง
ใกล้แล้ว
เข้าเหรอไหนดูซิ ไม่ขอดูหน่อยยังไม่เข้าดี ยังไม่เข้าดีเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงกระมัง
หนูทำเองได้แล้วตอนนี้
งั้นแม่ลงกระมังให้ก่อนนะ
มันถึงน้อยขนาดนี้
แม่ลงกระมังให้ก่อน จะได้มีพื้นที่ในการนวดเนาะ มีพื้นที่ในการอะไรนะคลุกเคล้าผสมสีกันนะคะ ดูซิเด็กน้อยอยากทำ เขาเห็นแม่ทำเขาว่าสนุกไง
จริงๆมันก็สนุกนะ
สีสัน สดใสงดงามค่ะ รุกกุ๊กกุ๊กเลยค่ะ ก็ลืมบอก นี่มีแป้งที่เราคะ ยังอยู่ในนี้เลยพักนานหน่อยนะ ปิดไว้ระวังแห้งค่ะ คลุกคลุกคลุก เป็นไงคะสนุกไหม
หนูอยากจะใช้มือจัง
เดี๋ยวใช้เอาเลยลูกหนูใส่ถุงมือแล้วใช่ไหมหนูเอาฝั่งนี้ลงไปคลุกเลย
โอเคย้ำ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 
ใช่ แต่ถ้าให้สนุกแล้วเราต้องล้างมือใช่ไหม อันนี้มันติดนะแม่มาให้ใส่ถุงมือนิดนึงนะคลุกขยำขยำเลยค่ะ โชว์เพื่อนๆดูด้วยขยำแล้วเป็นยังไง มาขยำใกล้ๆนี้ไหม
โอ้ย
นี่
โอ้ยมันติดถุงมือไปเลย
ขยำไม่เสร็จก่อนเดี๋ยวเราไป
อันนี้
เอาออกทีเดียว ไหนดูซิ
อู
ความสามารถนะคะ
โอ้ยโอ้ย
ออกไหมคะ
โอ้ย
ติดไหม
ทีนี้ติด
โอ้โหถ้าเราติดกันเยอะขนาดนี้เราต้องทำยังไงนี่แม่จะบอกให้เอาออกมาก่อน
ติดเป็นฝากระเซิง
แม่ไม่ถนัดนะถ้ามันติดกันอย่างนี้นะเราก็ใช้พายเนี่ยขยำ
หนูรู้แล้วหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วเออนี่หนูรู้
เขาอยากทำ อันนี้เขาเป็นวัยแบบอยากทำทดลองทุกอย่างนะคะเนี่ยแม่ช่วยแม่นี่ก็อยากช่วย ทำเองเลยค่ะ นี่ก็จะกลายเป็นสีฟ้าพาสเทล
โอ้ยสีฟ้าพาสเทลหนูชอบ
เนาะ รู้จักเหรอ รู้จักเหรอสีฟ้าพาสเทลเป็นไง
ก็คือสีฟ้าอม ก็คือสีฟ้าอมเขียวอมขาว
เหรอ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวมาเราดูตอนเขาปั้นเสร็จนะจะเป็นยังไงนะคะตอนผสมสีเสร็จนะคะ
นี่เป็น สีฟ้า พาสเทลนะคะ
เห็นไหมคะ
เทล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 ก็คือหาง
เทลคือหาง อันนี้เขาทำเองนะเนี่ยแม่ช่วยโกยนิดนึงเดี๋ยวเราได้ส่วนผสมไม่พอนะ นะคะ
มีสีชมพูสีม่วงได้แล้วนะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
พอได้ปุ๊บใช่ไหมคราวนี้เราก็ต้องมาแบ่งแป้ง
หนึ่งแต่ต้องชั่งแป้งให้เท่ากันนะคะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้แม่เอาไปไว้ไหน อ๋อ อยู่นี่ มา แบ่งก่อน
หนูก็อยากจะช่วยแบ่ง
มาแบ่ง
แบ่งให้เท่า
ก้อนละ10 กรัม
ฮะก้อนละ10 กรัมก็ต้อง
ใช่ค่ะแบ่งที่ก้อนละ10 กรัม
แล้วก็เอาวางที่ไหนคะ
ทำได้ไหมก็วางไว้ในกระมัง
อันนี้เกินไปเนี่ย
เดี๋ยวแม่ตัดนี้แบ่งก่อน
เดี๋ยวแม่ทำด้วยอันหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่รู้แหละหนูลองทำดู
เดี๋ยวแม่ทำสีฟ้า
อ่ะก้อนละ10 กรัม
ก้อนละ10 กรัมปฏิบัติ
ปฏิบัติ เสร็จแล้วก็มาวางไว้บนถาดนี้ก็ได้ค่ะ
5 กรัม
ให้ครบ10เลย เสร็จแล้วก็มานี่เอามาไว้บนนี้เลยเนี่ย
6 กรัม
นี่มาไว้บนนี้นะ กระดาษที่แม่ทำไว้ให้อ่ะ
เรามองไม่เห็นเลข
10 กรัม
10 กรัมก็ใช้อีกนิดนึงถ้าจะเท่า
เอาให้ครบนะ ไม่เกินไม่ขาดทำได้ไหมคะ
มีเท่านี้ไหม
นั่นแหละ
9 กรัมเลยเอาอีกนิดนึง
แล้วก็วางไว้ได้เราก็วางเอาไว้
เป็น9 กรัม ไหนอีกใหญ่ๆ
ได้เราก็วางเอาไว้เลย นี่เอามากองวันนี้ แม่หามาช่วยไม่เสร็จอะไรนะคะ เย็นนี้เราจะเสร็จไหมคะ
หนูว่า
หรอ
10 กรัมแล้ว
แล้วก่อนนะ
10 กรัม
นี่ระหว่างที่ ปล่อยให้เขาทำนะคะอันนี้แม่ป้านเสร็จแล้วนะคะสีฟ้า
แล้วดูสีชมพู
มันใช่สีฟ้าเหรอ
สีดักดา
แม่ดูออกเป็นเขียวๆเนาะ
ฟ้าดักดา
แต่แม่ช่วยสีม่วงด้วยนะคะโอเคไหม โอเคแม่ไปเลยต่อแล้ว อันนี้เราแบ่งแป้งในเสร็จแล้วนะคะได้อย่างละ10 ก้อน
อื
เดี๋ยว
ม
แล้วเราก็จะเอาไปพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งนอกกันค่ะ
แบ่งเป็นนกก็สนุกดีเด็กก็ได้ปั้น
เหรอคะ ลินทำเองหมดเลยหรือเปล่าคะ
ให้แม่ช่วยนิดนึง
นั่นเหรอ ให้แม่ช่วยนิดนึง
แม่ช่วยนิดนึง ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตัดแบ่งแป้ง
นอก
นอกนะคะ
แป้งนอก
แป้งนอกอยู่นี่ค่ะ
ดูไหม
อุ้ย
เยอะ
หั่นเลยค่ะแล้วก็แบ่งมาก้อนละ65
หัน
กรัม
โหมันก็ต้องช่างอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
รา
น
เล่นี่
ของแม่ไม่แบ่งละนี่แล้วก็นะ ได้ไหมแม่ไม่แบ่ง
แม่เอาไปครึ่งละก้อนค่ะ
ช่างเลยค่ะเราจะแบ่งก้อนละ6ให้นะก้อนละประมาณเกือบ70 กรัมแล้วก็วางไว้โอเคไหมคะ
นี่ค่ะก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง วางไว้ หนูไม่ค่อยเห็นตัวเลข60 กรัมใช่ไหมคะ
นี่หนูเปิดก่อนสิคะ75 กรัม75 กรัมแม่ขอปิด สมให้เขาเท่ากันนิดนึงนะคะ เสียดาย เอาใหม่ปุ๊บ
เอาไปหลังเต่าปุ๊บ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 
เราก็พักแป้งไว้เหมือนเดิมนี่เราพักไว้ ทำเป็นกลมๆนี่ทำเป็นกลมๆไว้ก่อน
นี่ทำเป็นเยลลี่ไปเลยค่ะเป็นเยลลี่ไปเลย
ตอนนี้เราอัดคลิปเราจะพักแป้งไม่นานเท่านะ ถ้าเราพักได้นานก็จะดีก็จะปั้นง่ายขึ้นนะคะอันนี้ก็พอได้แหละเพราะว่าที่ผสมแป้งในก็นานอยู่ นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเอาแป้งในผสมกับแป้งนอกกันนะคะโอเคไหมอ่ะรวมกันยังคะ เสร็จยัง
ได้แล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรคะ เอาแป้งนอกผสมแป้งใน
ใช่ค่ะ
นี่เราเอา มาแม่บอกสอนวิธีทำเราจะทำอย่างนี้คลึงเลยค่ะคลึงแบนๆคลึงแบนๆคลึงแบนๆนะคะ
แล้วเดี๋ยว หนูจะใช้ไหม ถ้าความจริงอยากจะทำให้ใหญ่ๆก็เอาอันนี้ออก
คลึงแบนๆเป็น
อยาก
สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ดีค่ะ
จะทำเป็นสี
ไม่แต่ว่าไม่ต้องแบนมากอันนี้เราไม่ต้องแบนมากแป๊บนึงไม่ต้องนั่นแล้วเราก็เอาแป้งในมาหนูจะเอาสีอะไรก่อน
จะเอาสี
เดี๋ยว
ฟ้าสีชมพูสีม่วง
สีฟ้าสีฟ้าหยิบสีฟ้ามาไหนเรียงยังไง
หนูจะเลี้ยงให้หนูจะเลี้ยงเองตามที่หนู
เรียงตามที่หนูคิดดูนะ สีฟ้าอะไรคะ
ม่วง
ม่วง พยายามโกยไปให้หมดลูก ชมพูหยิบไปชมพู เอาละแล้วทำไงต่อ แม่ไม่รู้เขาทำไงต่อ
หมุน
อ๋อ อ๋อเหรอหมุนยังไงคะ
ก็หมุนอย่างนี้พับไป
อ๋อ
พับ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 
โอ้มันจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้แม่ไม่เคยนะเนี่ย แล้วก็ปิดท้ายปิดให้มันนิดนึงแล้วก็พักเอาไว้ใช่ไหม
ปิด หนูปิดเป็นหนูจะปิดให้แล้วหนูจะทำเป็นรูปทรงไปเลย
อ๋อเดี๋ยวก่อนมันต้องพักไว้ก่อนโอเคพักไว้นะคะก้อนต่อไปทำ
เดี๋ยวแม่ทำให้หนูทำเป็นรูปทรงอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
เราจะทำขนมเปี๊ยะไม่ใช่หรอ อันนี้เราไม่ได้ทำขนมปังนะลูก
ก็หนูอยากจะทำเป็นรูปทรงจริงๆจะทำเป็นรูปทรง
เอาเหรอเดี๋ยวค่อยทำ
เป็นรูป love กับนลิน
อ๋อเธอ อ๋อลูก love
love
ดูเขาทำนะเดี๋ยวแม่ไปหยิบไส้กันนะ
หนูเอาแต่ไส้เผือกนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ออกมาเทียนค่ะ เดี๋ยวจะสีไม่ค่อยเหมือนกันเพราะว่าจะ แบบว่าสีฟ้าอย่างเดียว
นะคะโอ้เหรออ๋ออ่ะ
หนูจะทำเป็นสีไอ้นี่ไงไม้ไผ่
ทำสีไม่
อือฮึ
เป็นเนสโกะ ว่างั้น
ใช่ค่ะ โอ้ย
นี่ได้อย่างนี้นะคะ
ไหนขอโทษ
ทาดา
ใครร้องไห้
นั่นน่ะสิ
น้องปายนั่นเอง เห็นบอกว่า ก็คือที่หนูที่คิดน่ะหนูจะทำเป็นอย่างนี้เนี่ยแม่หนูจะทำเป็นอย่างเงี้ย
นี่มันก็เสร็จแล้วปั๊มมา ห่ออย่างนี้นะคะแล้วก็พยายามจีบ
เนี่ยแม่หนูจะทำเป็นอย่างเงี้ย
อะไรหรอ
เนี่ยหนูจะทำให้มันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย
เอาเลยค่ะ
ทำยังไงก็ทำไป
ใช่ นี่ของแม่นะของแม่หน้าตาแบบนี้
แม่ดูหนูจะทำเป็นอย่างเงี้ยแบบเบี้ยว
นี่ของลินของลินหน้าตาอย่างนี้
นี่แม่ดูสิมันจะเป็นแบบว่าไม้ไผ่
จ้ะเอาเลยลูก ดูซิแม่จะได้กี่อันคือแม่ทำขอทำไปเรื่อยๆนะ ได้ไหมหนูทำทันก็ได้เท่านั้น เนื่องจากหนูเอาสีเขียวไปแล้ว2อันใช่ไหมใช่
หนูจะแอบปั้นหนูจะแอบปั้นที่ประเด็
รอบนี้แม่จะเป็นอะไรนะ ม่วงแดงม่วง
ต้องยืมอันนี้ไปนิดนึง
ม่วงแดงม่วงนี่รอบนี้แม่เป็นม่วงแดงม่วงก็ได้
แม่หนูต้องการนี้นิดหน่อย
อะไรลูก
หนูต้องการให้มันเป็นเส้นๆหนู
หนูทำอะไรอะลูก
จะทำเป็นเส้นๆ
ไม่เลยนี่หนูทำอะไรอะลูก
ทำไมอะหนูจะทำเป็นเส้นสีแดง
คือเราเห็นลินทำนี้อาจจะกินไม่ได้นะคะ
เพราะว่าอันนี้ทำเวอร์เกิน
เออทำไมหนูเอาไปคลุกอย่างนั้นเลยเหรอแม่ก็ไม่ได้ดูนะเนี่ย นี่อันนี้เขาอันนี้แม่ทำนะอันนี้แรกอันนี้ของแม่ทำอันนี้เขาทำอะไรคะอธิบายหน่อยเร็ว
ไม้ไผ่ค่ะ
อ๋อ
ไม้ไผ่คาบ
จะทำเป็นไม้ไผ่ ว่างั้นโอเคเอาพักลูกพักก่อนหมายถึงว่าเอาแป้งเข้ามาพักในนี้เออ ไม่เสร็จแล้วก็เอาแป้งมาพักนี้เอาปั้นใหม่อ่ะ
เดี๋ยวมันก็จะหล่นอะสิ
เออมันจะกินได้เดี๋ยวแม่ลองเอาอย่างนี้มาลองปั้นดูสิเอามาลองห่อไส้ดูสิมันจะเป็นยังไงเนาะ
หนูไม่ต้องห่อไส้อย่างเงี้ย
เอางั้นเลยเหรอ อ๋อ โอเคอ่ะ
แล้วก็ไม่อบคอนเทียนด้วยเพราะว่าอันนี้
เอานี่ อ๋อไม่ต้องอบหรอกแม่ว่าอาจจะกินไม่ได้อะค่ะอ่ะ
งั้นหนูกินไปเลย
เออเอาใหม่เอาใหม่อ่ะปั้นใหม่
หนูจะปั้นเป็นอะไรให้ทายหนูจะปั้นเป็นรูปผีเสื้อ
เออ อะไรอะคะ ปั้นรูปผีเสื้อ อ่ะลองดู เราจะอะไรนะจะได้ขนมเปี๊ยะไหมวันเนี้ยไม่ได้นะ
เขาเรียกว่าขนมเปี๊ยะรูปทรง
อ๋อโอเคโอเค เรามาดูนะต่อไปเขาจะได้เป็นรูปอะไรนะคะ หลังจากที่แม่กลับมาดูนะคะผลงานของลิน อะไรคะเนี่ย
ผีเสื้อค่ะ
เฮ้ยได้ผีเสื้อนะคะ อะไรเนี่ยกับอะไรคะอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรคะ
ก็คือทำเหมือนเดิมอะค่ะ
อ๋อทำเหมือนเดิม โอเคเหลือลูกหนึ่งทำอะไรดี
แล้วลูกนึงก็ใช้หมดสีเลย
เอาหมดสีเลย
ทับสีเลย
อ่ะ
ทับกันไปเลย
โอเค อันนี้เราจะอบไหมเราจะได้เป็นขนมเปี๊ยะไหมคะ
ก็คือหนูจะไม่อบบนเทียน
หนูทำอะไรอ๋อหนูไหนสาธิตให้แม่ดูสิหนูทำอะไรคะ
บีบีบีอย่างนี้ไปเลยบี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 เป็นลูกหยอง
ไม่ อันนี้ต่อไปทำเป็นอะไรคะเนี่ย
ทำเป็นเรนโบว์ทับไปเลยค่ะ
อ๋อ
จะเรียงให้ ไผ่ช่องสี แล้วก็เอาอีกอัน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  ก็จะทำกองๆทับๆไปเลย
ทำกลมๆพับๆไปเลย
มันใส่
เริ่มเยอะนะเต็มเลยอ่ะ เริ่มสนุกเริ่มสนุกใช่ไหมคะ
เดี๋ยวสะดวก
อะไรเนี่ยเอาให้หมดเลยเหรออ๋อ เอาให้หมดเลย คืออันนี้ตอนแรกเราว่าจะทำขนมเปี๊ยะกันนะต่อไปไปมามันกลายเป็นแบบเอาอะไรนะ เอาแป้งมาปั้นเล่นละ กลายเป็นแบบประมาณแป้งโดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ สร้างแป้งโดใช่ไหม
สร้างแป้งดูแล้วไปใส่ลุงปลิ้ง
ได้แล้วเป็นไง
ไปใส่ลุงไปเลยปิ้งปิ้ง
เป็นสายรุ้งโอเค
อันนี้คือคิดไปกันก็คืออันนี้อันแรกอันนี้อันที่สองอันนี้อันที่สาม
อ๋อโอเค อันนี้เราจะ
ตอนแรกยังสวยๆอยู่นะตอนนี้เอาออกเลย
ค่ะแล้วต่อไปเราทำอะไรต่อคะ
ขนมอบค่ะ
จะทำอะไรจะอบเลยใช่ไหม
แต่ไม่ออกบนเทียนนะ
เออรู้แล้วอบให้มันสุกใช่ไหมคะอ๋องั้นเดี๋ยวแม่ขอไปทำ ขนมเปี๊ยะก่อนละกันไอเนี้ยที่ทำออกมาเนี่ยเดี๋ยวแม่ไปปั้นเป็นขนมเปี๊ยะก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปอบพร้อมกัน
แม่แต่ พวกนี้ก็ไม่ต้องใส่ไส้ก็ได้นะ
โอเคเดี๋ยวแม่เดี๋ยวนั้นเสร็จก่อนเดี๋ยวแม่เอาไปอบพร้อมกันโอเคไหมคะ นะคะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วนะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาเข้าเตาอบกันนะคะ
นี่ อันนี้คือแม่ช่วยปั้นนะลูกกลมๆเนี่ย ส่วนน้องลินทำเป็นรูปผีเสื้อ
กับรูปเรนโบว์
และเรนโบว์
แล้วก็อย่างนี้
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นเสื้อบัง
อ๋อเหรอ อันนี้อะไร อันนี้นะคะ
อันนี้
อ๋อ เป็นไม้ไผ่เนซึโกะนะคะ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะคะ ใช่ไหมปั้นรวมสีเล่นๆดูใช่ไหม อันนี้คือฝีมือแม่ปั้นเป็นลูกๆดู เดี๋ยวเรามาดูตอนจบ เอ้ย ตอนอบเสร็จนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ
ตอนนี้เราอบเสร็จแล้วนะคะ
อบเสร็จแล้วตอนนี้ถาดร้อนนะลูก โอเคไหมคะ เรามาดูผลงานกันไหน ผีเสื้อ
เลยใส่ลุง
สายลุงอะไรนะไม้ไผ่เนซึโกะ
แล้วก็
แล้วก็ใครนะ เสื้อ แล้วก็นี่มาเนี่ยขนมเปี๊ยะแม่ บางลูกนี้แบบว่าอะไรเนี่ย แต่อันนี้สีใช้ได้นะเนี่ย
อันนี้สีชมพูอย่างเดียวเหรอ
พี่นี่สีชมพูอย่างเดียวเนาะมันจะมีแบบเหลือบๆสีม่วงสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ส่วนบางก้อนเนี่ย เจลินเขาเป็นคนผสมแป้งนะ ผสมแป้งนอกแป้งในอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบส่วนผสมไม่ได้ เละอะไรอย่างงี้นะคะ แต่โดยรวมแล้วถือว่าน่ารักดีค่ะ
ดีค่ะ อันนี้น่ารักดีค่ะ
น่ารักดีค่ะ ชอบค่ะ
หนูขอลองเกลี่ย
เดี๋ยวเอาไว้เราต้องลองชิมดูใช่ไหม ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวจะขอลองแซะดูอันนี้เลื่อนอยู่อ่ะ
เหรอคะ ระวังถาดร้อนนะคะ ออกไหม
มัน
อะ
ขาด
มันขาดใช่ไหมคะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นไร มันเป็นปกติของเขาอยู่แล้วเนาะที่เขาจะต้องขาดนะคะ อันนี้เรนโบว์ขาดไหมคะ
ไม่ขาดค่ะ
ไม่ขาด แล้วอย่างอื่นอ่ะลูก ร้อนอยู่ไหมคะ ถาดร้อนอยู่ไหม
นี่อันนี้เสื้อไม่ขาด
อันนี้เสื้ออ๋อเสื้อไม่ขาด นี่ขยับไป
นี่ เนซึโกะก็ไม่ขาดค่ะ
เย้
แต่ผีเสื้อที่ขาดเพราะว่ามันใหญ่เกิน
อ๋อโอเคค่ะ
มันใหญ่เกินกว่า
สำหรับกิจกรรมวันนี้ทำขนมเปี๊ยะสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้เจลินไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย